ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ประดับเครื่องหมายยศให้ผู้เลื่อนยศนายทหารสัญญาบัตรและนายทหารชั้นประทวนของหน่วย เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ค่ายกิจศรีวรา อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พลตรีภัชรพล ศิริรักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เป็นประธานพิธีประดับเครื่องหมายยศให้ผู้เลื่อนยศนายทหารสัญญาบัตรและนายทหารชั้นประทวน คือ ร้อยโทสมพรสายบัว ร้อยโทอำนวยสุวรรณบุตร จ่าสิบเอกยงยุทธดวงผกา จ่าสิบเอกเกียรติศักดิ์คึมยราช สิบเอกหญิงเพ็ญวดีโคตรพรหม สิบโทศิรพัฒน์ศรีมุกดา สิบโทณัฐพลบุญวิเศษ สิบโทภานุพันธ์พรหมนุชิต ซึ่งมีคุณสมบัติครบถ้วนตามข้อบังคับกระทรวงกลาโหม ว่าด้วยการแต่งตั้งยศของข้าราชการทหาร ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ราชการมาด้วยความขยันหมั่นเพียร ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า กล่าวแสดงความยินดีกับกำลังพลที่ได้เลื่อนยศสูงขึ้น พร้อมกล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน